สวัสดีครับเพื่อนๆมาปลูกผักกันเลยครับทีนี้ได้แล้วหนึ่งแปลงนะครับ เช้านี้นะครับผมจะปลูกผักชีลาวด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับกับบ่แพงซื้อมาซองละ10 บาทมันสิขึ้นบ่ ไปลุยกันครับพี่น้องแปลงนี้แหละครับ ใส่หลายผล เบิดเลยเนาะ ปลูกผักกันคู่กันหมดแล้ว แยงมาอ้อม ไก่ขึ้นมาครับ เอานี่เนาะปกมาเนาะ เป็นปุ๋ยพืชสด ขี้หมาวะ ขี้หมาวะ เป็นปุ๋ยเลยบ่ เอาจัดไป ต้องไว้เผา ได้เอามาเป็นเพื่อนแล้ว กดขยะ บ่มีเศษผ้า ครับผมคลุมด้วยไอ้เศษใบไม้นะครับ ให้มันคุมเก็บความชื้นให้ดินนะครับผม แล้วคุณอ้อก็มารดน้ำต่อนะครับ ไว้รดน้ำให้ชุ่มเลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาแปลงถัดไปอีก แล้วก็สองแปลงฝั่งทางนู้นนะครับ ขุดบ่อยากลง ว่าดินอยากแข็งแถวนั้น ก็ได้อยู่ดอกครับ เพราะรากพืชพวกนี้มันเป็นพืชรากลอยเนาะครับ ขุดบ่ลงเลิกปานใดก็พอได้อยู่ครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ หิมๆ มันก็รดนะ ได้คาดมาใหม่แล้ว ได้การขนาดเลย มือเสือบ่เกิด มาช่วยเฮ็ดให้ย่างครับ บ่ได้เอาเข้าๆ ติ บ่ได้เอาเข้าๆ บ่ นี่ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดนะครับผม ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ขุด ผมทำเส้นไว้แล้ว ตีขอบไว้แล้ว อีกสองแปลง อีกสองแปลง แต่ฝั่งนี้ปลูกแล้วครับ เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนเนี่ย ใช้ฟางคลุมนะครับ ตัวนี้พอดีมันมีเศษใบไม้อยู่ตรงนี้ ที่เขาเอาเก็บเศษใบไม้มา ก็เลยเอามาคลุมเลยตรงนี้ ใช้ได้อีก รดให้ชุ่มเลยเด้อ มันเป็นรดครั้งแรก ให้ชุ่มเลย เดี๋ยวให้คุณอ้อรดนะครับผม ปลูกอยู่ข้างบ้านเรานี่แหละ มันใกล้น้ำครับพี่น้อง มีบัวอยู่แต่ก็บ่ได้ใส่บัว แต่เพราะว่าเขามีหัวฉีดนะ หัวฉีดที่มันเป็นปล่อยๆ นะ เหนือบ่เปลืองมันก็เป็นปล่อยๆ คือกัน หิมๆ มันเนี่ย ข่อยหว่านใส่หิมมันพอ พวกหิมๆ เนี่ยงาม ดินมันสูง ดินมันหลาย จะเฮ็ดกันบ่ให้น้ำมันไหลออกข้างนอก ต้นไม้ก็รดหมดแล้ว ยกเว้นต้นกล้วยฝั่งนี้กับบักม่วง เอาให้ชุ่มเลย เพื่อใบไม้มันซับน้ำไว้อีก มันบ่ฮอดดิน แปลงหนึ่งก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ ที่ผมทำ พอดี เดี๋ยวก็ขุดไปเรื่อยๆ ครับ สิได้ละยากไก่เด้อพี่น้องเด้อ บัดยังได้หาแนวมาอ้อมอยู่ ไก่คืออยากมาแล้ว ทุกมื้อนี้สะดวกสบาย ใส่ยางหดเลยครับ <laughs> ไว้แต่เก่าใส่บัว เออ หดเลย อ่ะ พอนี้มันจะแดดดูแล้วนี่ พระอาทิตย์แจ่มแล้ว รดให้มันชุ่มเลยนี่ แปลงที่ปลูกไปเมื่อคืนนี่ รดหลายๆ รด ผมไปเอาฟางมาคลุมนะครับ ไปคลุมบ่มิดปานใดตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีกให้มันขึ้นก่อน น่าจะลืมอ่านดูว่ามันกี่วันมันถึงจะขึ้นเนาะ ปกติก็ 5 วันเนาะ 1 อาทิตย์น่าจะขึ้น ถ้ารดให้มันชุ่มๆ นะก็น่าขึ้นเร็วอยู่ แปลงก็บ่ได้เฮ็ดงามดอกพี่น้อง เอาแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นธรรมชาติดี เราปลูกกินนะครับ บ่ได้ปลูกขาย <laughs> กินเท่าใดก็เอาเท่านั้น เดี๋ยวต้องไปเอาขี้วัวขี้นั่นมาใส่ครับ ปุ๋ยคอก ผมจะไม่ฉีดยาเลยนะครับผม ปลอดสารพิษล้วนๆ เลยของผม โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยการรดน้ำเนี่ยของคุณอ้อเนี่ยนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ